ค่ะค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านนฤทธิ์ปิยพริตนะคะ ค่ะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะคะท่านดรสุชนชามพูนทค่ะ ค่ะและขอกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านประธานชมรมเจ็ดสมาคมมูลนิธิและตระกูลแซ่ท่านต่อไปนะคะคุณชมพูนุช คุณ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่าน นายกสมาคมจีนนะคะ คุณวราพรจตุกัญญาประทีปค่ะ
แล้วก็ท่านต่อไปนะคะขอเรียนกราบเรียนเชิญนะคะคุณสุรจิตนะคะวงกังแห่งนะคะ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ค่ะและอันดับ ต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญคุณพีรพลนะคะอัศวศิริโรจน์นะคะค่ะท่านเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกนะคะและเนื่องจากวันนี้นะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะ
ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญคุณเชิดพันธ์เมธาธีรนันท์ค่ะ นายกสมาคมดนตรีจีนแผ่หัวค่ะ
ค่ะ และอันดับต่อจากนี้ไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านประธาน ชมรมเจ็ดสมาคมมูลนิธิและตระกูลแซ่นะคะท่านทิติวิศวะชัยรัตน์นะคะได้กล่าวถึง วัตถุประสงค์ การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
กราบเรียนท่าน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีท่านดรสุชนชามพูนท กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านนฤทธิ์ปิยพฤกษ์ และท่านคณะกรรมการท่านอื่นๆที่ร่วมเป็นกรรมการจัดงานร่วมกันในครั้งนี้และสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ครับปีนี้ก็เป็นปีที่ ห้าแล้วนะครับที่เรา ได้มีการจัดงานเทศกาลโคมไฟหรือว่าง่วนเสียวขึ้นนะครับ ในแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมจำได้เมื่อประมาณห้าปีก่อนมีการพูดคุยกันระหว่างทางเทศบาลนครพิษณุโลกโดยท่านนายกเปรมฤดีชามพูนท ว่าท่านเองอยากจะจัด เทศกาลอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของสังคมเมืองเป็นเรื่องของชุมชนเมือง แล้วก็มันควรจะมีความเชื่อมโยง กับแหล่งเศรษฐกิจซึ่งอยู่ในเมืองของพวกเรา ก็มามองกันตอนนั้นมีการพูดคุยกับทางหอการค้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็ทาง ชมรมเจ็ดสมาคมมูลนิธิ เสร็จแล้วก็มานั่งนึกดูว่าเอ๊ะมันมีเทศกาลอะไรล่ะที่เราจะทำแล้วสามารถที่จะเข้าไปนั่งในใจของผู้คนได้ เหมือนอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาเราคิดถึงเรื่องของตรุษจีนเนี่ย คิดถึงเรื่องของการแห่มังกรแห่สิงโตณวันนี้ผมบอกได้เลยทั้งประเทศไทยเจ็ดสิบหกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะฮะ ทุกคนจะนึกถึงนครสวรรค์กันหมดเลย นะครับ แล้วไอ้การที่เราจะไปตั้งหาเทศกาลขึ้นมาสักเทศกาลหนึ่งเนี่ยเพื่อให้นั่งอยู่ในใจของผู้คนทั่วประเทศได้หรือในโลกได้เราคงจะไปแข่งกับนครสวรรค์ค่อนข้างลำบากก็มีการมาหารือกับทางท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นทางท่านสุชนชาบุญรสก็ดีนะครับว่าเราจะจัดเทศกาลอะไรขึ้นมาสักอันหนึ่ง ก็มามองว่ามีเทศกาลง่วนเซียวหรือที่เรียกว่า เทศกาลโคมไฟเนี่ยนะฮะ คนจีนก็ถือว่างานง่วนเซียวเป็นตรุษจีนน้อย นะครับแล้วถ้ามีการประดับประดาเมืองมีการ